การขายออปชั่นก่อนเวลาหมดอายุทำอย่างไร คุณสามารถขายออปชั่นล่วงหน้าโดยไม่ต้องรอให้เวลาหมดอายุ หากต้องการขายออปชั่นก่อนหมดเวลา ให้กดปุ่มขายที่ติดกับปุ่มเวลา หากต้องการขายออปชั่นทั้งหมดของสินทรัพย์เดียวกัน ให้กดปุ่มขายทั้งหมด หากต้องการขายออปชันที่เจาะจง ให้เลือกปุ่มข้อมูลที่ติดกับปุ่มขายทั้งหมด ข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนเงินลงทุนกำไรที่คาดว่าจะได้รับ และกำไรหลังการขายจะดูได้ในหน้าต่างเดียวกัน โปรดทราบว่าปุ่มขายไม่สามารถใช้งานได้สำหรับออปชันไบนารีสำหรับออปชันที่มีเวลาหมดอายุสั้นๆ ปุ่มขายจะเปิดใช้งานเมื่อเหลือเวลามากกว่า สิบห้า วินาทีก่อนหมดอายุ สำหรับออปชันที่มีเวลาหมดอายุนานกว่า ปุ่มขายจะเปิดใช้งานตั้งแต่ สามสิบ นาทีจนกว่าจะหมดอายุ ถึง สอง นาทีจนกว่าจะหมดอายุ โปรดทราบว่าปุ่มขายไม่สามารถใช้ได้สำหรับ Binary Option ในสุดสัปดาห์ เพราะตลาดแลกเปลี่ยนทั้งหมดปิดทำการ สำหรับดิจิทัลและ เอฟ เอ็กซ์ Option ปุ่มขายจะใช้งานได้ตลอดเวลา ขอให้เทรดอย่างมีความสุข